ทุกคนตอนนี้ก็เป็นเวลาแปดโมงครึ่งแล้วนะคะ วันนี้ครูรุ่งมีสอนเก้าโมงครึ่งเพราะฉะนั้นตอนนี้แปดโมงครึ่งเตรียมตัวออกไปทำงานได้แล้วนะคะ ตอนนี้ก็กินกาแฟเสร็จสรรพเรียบร้อยเดี๋ยวให้ดูซากหมดไปสองขวดนะคะ เช้ามาต้องเป็นกาแฟสองขวดแบบนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเตรียมตัวกาแฟเสร็จแล้วก็ขนมแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปทำงานกันกระเป๋าน้อยของเรานะคะ เตรียมตัวนะ เพราะว่าเวลามันจะไม่พอใช้เวลาเดินทางประมาณไม่ถึงชั่วโมงนะคะ แต่ครูรุ่งเผื่อเวลาไว้เนาะ ไปเตรียมตัวค่ะทุกคนไปทำงานกัน เตรียมออกเดินทางค่ะทุกคนนะคะ ล็อกประตูเสร็จสรรพเรียบร้อยนะ ก็จะออกไปแล้วประตูน้อยของครูรุ่งนะคะ ล็อกประตูเสร็จก็เตรียมตัวเดินทางออกไป ซึ่งนะคะไปเตรียมขึ้นรถสองแถวดูกุญแจห้องครูรุ่งน่าเอ็นดู นะคะ ก็เดินลงเนื่องจากครูรุ่งอยู่ชั้นสองนะคะ อยู่บนชั้นสองนะคะ วิวที่อยู่ของที่พักของครูรุ่งก็ดูสงบเงียบเรียบร้อยดีนะคะ กูต้องเดินลงข้างล่างเพื่อที่จะไปจับรถสองแถวนะคะ เพื่อที่จะเดินทางต่อนะอ่าตอนนี้ก็เห็นเงารถสองแถวแวบๆเงาเงาลางๆมาแล้วทุกคนนะคะครูรุ่งเดินทางเร็วมากทุกคนนะคะ หลังจากลงจากรถสองแถวปุ๊บรถเมล์คันใหม่ก็มาเลยทีเดียวครูรุ่งโชคดีแบบนี้เกือบจะทุกวันนะคะทุกวันเลยนะคะพอลงจากสองแถวปุ๊บรถเมล์ก็มาตอนนี้ก็นั่งรถเมล์นะคะอยู่บนสูงนะก็วันนี้เป็นวันเป็นวันหยุดเนาะเป็นวันหยุดของใครหลายๆคนเพราะฉะนั้นรถก็จะโล่งๆคนจะโล่งๆหน่อยนะก็พอหลังจากลงจากรถนี่ก็เดี๋ยวเข้าหมู่บ้านได้เลยนะคะก็นั่งมอเตอร์ไซค์เข้าไปเลยจ้ะพอลงจากรถเมล์ได้ปุ๊บนะคะ ก็พุ่งเข้าหาร้านค้านะ
เอาชามะนาวแก้วหนึ่งค่ะ
ร้านกาแฟ กาแฟนะคะ บางทีก็บางที่ก็จะได้กาแฟบ้างชาบ้างอะไรบ้างนะคะ
อะไรนะ ร้านร้านก๋วยเตี๋ยวแป๊บนึงมาทำได้ไหมโอเค
เพื่อที่จะอะไรไปเติมพลังให้กับตัวเองเวลาสอนนะทุกคนนะ นี่คือร้านประจำที่ต้องแวะก่อนเข้าไปในหมู่บ้านทุกวันเลยนะคะ เป็นชากาแฟนี่ได้มาแล้วนะคะ ชาหนึ่งถุงปลาส้มทอดแล้วก็มีไข่ด้วยเพราะว่าคุณสอนครึ่งเช้าเสร็จนะคะทุกคนแล้วก็ตามด้วยที่ปากจ้า